ค่ะก็ต้องกราบเรียนทุกท่านนะคะโดยเฉพาะสื่อมวลชนว่า เอ่อขอขอโทษด้วยสภาพที่กระเซาะกระเซิงวิ่งเข้ามาจะเปลี่ยนชุดไม่ทันก็เลยมาแบบนี้นะคะแต่ก็ชื่นชมกับหลานย่าโมที่ทุกครั้งที่ทำอะไรก็จะเป็นจะเป็นละเอียดนะคะแล้วก็ทำงานด้วยฝีมือค่ะในด้านการร้องเพลงท่านร้องเพลงฟังแล้วก็มีความสุขและคอนเสิร์ตครั้งนี้ท่านก็ได้ทำการกุศลจริงๆหลายๆอย่าง มอบแล้วให้สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยสามแสนนะคะยังงานยังไม่เกิดขึ้นแต่มอบสตังค์ก่อนแล้วกุศลเกิดแล้วนะงานยังไงคนก็ต้องแน่นทราบว่าทีแรกเลยพอมีข่าวออกไปนิดนึงคนโทรศัพท์มาจองเนี่ย สามสิบใบ ไม่ได้จองสามใบจองสามสิบใบใช่ไหมฮะ ข่าวมันนี้มาด้วยนะคะ
ค่ะโอ้คนจองบัตรมาด้วย
ค่ะค่ะก็แสดงว่าแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่รวมกันทั้งรุ่นรุ่นครูและบรมครูแบบใหญ่ๆอย่างครูสุเทพของเรานะคะแล้วก็มาถึงรุ่นลูกน่าจะลูกก็ไม่ใช่น่าจะหลานนะนะรุ่นหลานเลนโหลนก็สามารถอยู่รวมกันได้แบบครอบครัวไทยก็คือ
หลาน
เอ่อเป็นคนในครอบครัวเดียวกันไม่มีแบ่งว่ารุ่นนู้นรุ่นนี้อยู่ด้วยกันได้นะคะยังอบอุ่นก็ ทั้งแฟนเพลงรุ่นใหญ่ก็ยินดีรับสองหนุ่มเนี่ยนะคะหลานเนี่ยแล้วก็แฟนเพลงหลานๆก็ต้องรับรุ่นผู้ใหญ่ด้วยแล้วอยู่ด้วยกันได้นะคะในแบบนี้นั้นคุณอ้วนไทยโพสต์มาแล้วนะคะคุณอ้วนอรชรมากเลยมาแล้วนะคะ
อ๋อพี่อ้วนอรชรมาแล้วค่ะ เก้าอี้สองตัวพอ
ค่ะคุณครูสมพศสิงห์สุวรรณก็มานะคะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
พร้อมด้วยด็อกเตอร์จากไทยโพสต์เราด้วยเชิญข้างหน้าได้เลยค่ะวันนี้งานของคนหน้าเดิมคุณรุ่งดีก็คนแน่นนะคะถึงแม้บัตรจนเต็มแล้วแต่ยังสามารถมีที่นั่งพอแทรกเข้าไปได้แต่ช้าไม่ได้นะคะถ้าช้าหมดค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ คนหน้าเดิมคนเดิมวันนี้คุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสที่เป็นนักร้องรุ่นพี่จากกรมประชาสัมพันธ์นะคะเดิมท่านดังเพลงพัทยาลากรแล้วก็เยอะแยะไปหมดค่ะเสร็จแล้วก็มาโด่งดังข้างนอกตั้งแต่คนหน้าเดิมหลานย่าโมเยอะแยะไปหมดเลยเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงเพราะฉะนั้น ท่าน แม่สอดสะอื้นโอ้โหนี่ท่านจำรู้จักหลายคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้กับตั้งหลายปีที่ท่านเพิ่งจะจัดนะคะพบกันวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ โรงละครแห่งชาติเวลาบ่าย สองโมงนะคะสองโมงนะคะต้องไปจองตั้งแต่เที่ยงนะคะ
ค่ะบ่ายสองโมงค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนแฟนสองหนุ่มนี่จะเยอะมากเลยนะคะเขาพบกันวันนั้นนะคะแต่ว่าจะมาดูวันนั้นแฟนครูสุเทพก็ไม่น้อยแหละกับคุณวินัยนะคะและยังมีศิลปินแห่งชาติคุณ
ค่ะ
จินตนาสุขสถิตที่ไม่ค่อยได้ไปร้องที่ไหนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณน้อย
ค่ะขอบคุณคุณโฉมฉายด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นความร่วมแรงร่วมใจที่เรียกว่า ดนตรีและเพลงไทยไม่มีการแบ่งแยกวัยและแฟนคลับนะคะต้องบอกแบบนี้ก็แล้วกันค่ะมาถึงทางด้านคุณลูกเกดบ้างนะคะในฐานะที่มีความสัมพันธ์อันดีกับคุณรุ่งฤดีตั้งแต่ตอนอยู่ที่อเมริกานะคะ วันนี้มาตกองปลงใจร้องเพลงในงานนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ ก็รู้สึกเขินนะคะ แค่พูดก็ ก็เขินแล้วค่ะ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ อย่างที่ อ่า ป้ารุ่งก็ได้ได้กล่าวไปสักครู่นี้นะคะ ว่า เอ่อ รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเกด อายุประมาณ เจ็ดแปด ปี สิบ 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 สิบขวบนะคะ สิบปีนะคะ แล้วก็ เอิ่ม ป้ารุ่งเป็นคนที่ชวนเกดมาประกวด นางงามนะคะ ก็เลยได้ไปลงเวที Miss Thailand World ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าป้ารุ่งไม่ได้ชวนนะคะ งั้นทุกวันนี้ก็จะไม่มีลูกเกดมาอยู่เมืองไทยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณป้ารุ่งด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพนะคะ แต่มาด้วยใจเต็มร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะว่าร้องเพี้ยนแน่นอนค่ะ <laughs> นะคะ แต่ว่า เอิ่ม วันนั้นก็จะพาน้องสกายมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาสนุกกันแบบครอบครัวนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เรียกว่าให้ลูกขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะคุณลูกเกด
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะคะ
ค่ะ
เพื่อคุณรุ่งฤดีเพื่อคุณอาโดยเฉพาะเลยนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะมาถึงสองหนุ่มบ้างนะคะน้องนัทกับน้องต้นอ่ะน้องนัทกับน้องต้นได้ตกลงปลงใจกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ยังไง
<laughs> ตกลงปลงใจเลยครับ
เหมือนจะแต่งงานเลยนะคะไม่ใช่
<laughs> คือตอนแรกที่ได้ทราบข่าวจากที่บริษัทนะครับแจ้งมาว่า
ค่ะ
อ่าได้ได้รับเชิญจากคุณรุ่งฤดีให้ไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยก็ตกใจครับ
ค่ะ
เพราะไม่ไม่แน่ใจว่าเฮ้ย
เราจะ
คือ เราไม่เคยคิดว่านักร้องที่เขามีบทเพลงแบบที่เรียกว่าอมตะเลยอะครับอยู่ๆมาวันหนึ่งจะชวนเราขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเดียวกันเพราะว่า
อืม
คือน่ารู้สึกว่าเพลงหลายๆเพลงสมัยเนี้ยอยู่แค่ สามสี่ ปีคนก็ลืมแล้วแต่เพลงของทุกๆท่านที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นบทเพลงที่ที่ยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้
ใช่
และการที่เราที่เป็นเบอร์เล็กๆถ้าเทียบกับทุกๆท่านนะครับได้ได้ขึ้นเวทีที่เอ่อเวทีเดียวกันแบบนี้มันมันรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ค่ะ ค่ะฝึกซ้อมแล้วยังคะ
ต้อง อ่าเริ่มเริ่มแล้วครับเพราะว่าอ่าได้ได้เลือกเพลงไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็ต้องขอบคุณคุณรุ่งฤดีด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆท่านด้วยครับ
เริ่มแล้วค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อ่าคราวนี้ได้โชว์เพลงพร้อมกับนักร้องในความเขาเรียกนักร้องที่ประทับใจด้วยนะคะน้องต้นล่ะครับ
ครับก็คล้ายๆกันครับคือ
ค่ะ
<laughs> ง่ายๆเลยนะ <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากด้วยนะครับที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสร่วมคอนเสิร์ตกับศิลปินที่อ่าในตำนานแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติหลายๆท่านเลยนะครับแล้วก็ถือว่าต้นชีวิตต้นเนี่ยเติบโตมากับเพลงแบบนี้คุณพ่อเปิดมาตั้งแต่เด็กเลยครับถือว่ามีเป็นเขาเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้แบบเฮ้ยครั้งหนึ่งเราก็ยังมีโอกาสได้ร่วมคอนเสิร์ตแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนวัยรุ่นแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ติดตามผลงานของพวก
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
ต้นกับพี่นัทหรือว่าหลายๆคนที่อ่าที่ติดตามแต่ว่าก็เกิดในวัยนี้อยู่แล้วนะครับ <laughs> หน้าตาแต่ละคนก็คงคิดว่าทุกคนคงไม่พลาดนะฮะสำหรับวัยรุ่นด้วยก็อยากจะให้ลองติดตามกันดูนะฮะลองมาหันฟังเพลงลูกกรุงบ้างนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่มีเสน่ห์มากๆครับแล้วฟังทีไรเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่ซาบซึ้งตรึงใจแล้วก็ใช้คำที่แบบว่าสมัยนี้ไม่มีแล้วอะครับคือต้องเป็นเพลงลูกกรุงเท่านั้นครับถึงจะมีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ เสน่ห์ของเพลงลูกกรุงในสมัยก่อนก็คือเพลงที่มีภาษาคล้องจอง
ใช่ครับ
ไพเราะนะคะคำแต่ละคำแต่งมาไม่กระโดดซ้ายกระโดดขวาซึ่งเสน่ห์ตรงนี้ค่อนข้างจะหายไปยุคปัจจุบันแล้วเพราะฉะนั้นสองหนุ่มนี้ก็เลยรับเป็นทูตแห่งไมตรีที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเจเนอเรชันด้วยกันนะคะให้มาได้ฟังเพลงแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์เพลงเก่าด้วยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นเพลงลูกกรุงที่ที่มีคุณค่าจริงๆนะคะ ต้องถามว่าต้องกลับไปที่ทางด้านนักจัดรายการคุณพงษ์พันธ์ใช่ไหมคะ ซึ่งถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการประชาสัมพันธ์นะคะ คุณพงษ์พันธ์ได้เล่าถึงการเผยแพร่คอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะอะไรทำไมถึงช่วยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชิญเลยค่ะ
แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของผมเพราะว่าทำรายการมาสิบกว่าปีกับยี่สิบปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำอย่างไรให้เพลงที่มีคุณค่าและเป็นเพลงที่ฟังแล้วสืบสานไปตลอดชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของผมที่เป็นนักจัดรายการก็พร้อมที่จะเปิดเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงของคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสหรือว่าศิลปินแห่งชาติหรือจะเป็นศิลปินหลายๆท่านที่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ฟังนั้นถ้าหากว่าไม่มีศิลปินเหล่านี้คุณพ่อคุณแม่ของเรานั้นจะใช้สื่อไหนหรือจะใช้ความบันเทิงรูปแบบใดที่จะหาความสุขความสบายความบันเทิงเหมือนปัจจุบันซึ่งมีมากมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่จะทำตรงส่วนนี้บังเอิญมาพบกับคอนเสิร์ตที่เป็นเป็นนักร้องที่เราเราชอบ
ค่ะ
ในความรู้สึกผมอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทราบข่าวมาว่าเมื่อแปดปีที่แล้วก็เพิ่งจะมีไปก็รอเมื่อไหร่จะมีโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้ก็ดีใจที่คุณรุ่งฤดีเนี่ยให้เกียรติผมตรงนี้ถึงแม้ไม่ได้เกียรติมันเป็นหน้าที่อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วว่าเราก็ยินดีพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ว่าเพลงดีมีคุณค่าและนักร้องเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะพี่รุ่งเนี่ยพร้อมที่จะร้องเพลงให้เราฟังแล้วก็ให้รุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่รอฟังอยู่นะครับก็เลยมีความภูมิใจว่าเราได้ประชาสัมพันธ์ตรงส่วนนี้ขึ้นมาและพี่รุ่งก็บอกว่ายังไงก็เชิญมาร้องเพลงด้วยผมก็อย่างที่เมื่อกี้พี่เกดนะครับว่าอาจจะไปกันคนละคีย์คนละทางหรือเปล่าเพราะว่ามันตื่นเต้นนะครับแล้วโดยเฉพาะมาเจอนักร้อง
ค่ะ บรมครูทั้งหลาย
นักร้องรุ่นรุ่นหลานเนี่ยเอ
<laughs> ค่ะ
เอฟ เนี่ยครับผมคิดว่า
<laughs>
คงจะอยู่ตรงปลายปลายปลายแถวเลยนะครับแต่หน้าที่ของผมหลักๆคือทำอย่างไรให้คอนเสิร์ตของรุ่งฤดีคนหน้าเดิมที่เรารู้จักกันเนี่ยถ้าบอกว่าคนหน้าเดิมจะนึกถึงรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสถ้าบอกว่าเอาขมขื่นไปทิ้งแม่โขงก็จะนึกถึงรุ่งฤดีแพ่งผ่องใส
อ่าใช่
แล้วก็เลยชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยสมทีเดียว
คนหน้าเดิม
คนหน้าเดิมคุณรุ่งฤดีขอให้สื่อมวลชนหลายๆท่านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านสนับสนุนคอนเสิร์ตชุดนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพงษ์พันธ์มากเลยนะคะ มาที่เจ้าของคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งคุณรุ่งฤดีนะคะ ว่านอกจากศิลปินที่อยู่บนเวทีณวันนี้ที่ได้มาร่วมแถลงข่าวแล้วมีศิลปินท่านอื่นอีกไหมคะในงานนี้ค่ะ
ไม่ไม่มีไม่อ๋อ
มีพี่ต้อยเศรษฐาใช่ไหมคะ
ค่ะมีคุณต้อยเศรษฐาแล้วก็อาจจะเอ่อมีอย่างลูกสาวนะคะ
ค่ะ
<laughs> ลูกสาวก็จะมาขึ้นเวทีร้องร้องแล้วก็มีหลานมาเล่นเปียโนให้ทางนี้ร้องค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีนักร้องกิตติมศักดิ์อย่างที่พี่สุเทพบอกค่ะ
ค่ะ
อีกสามสี่ท่านค่ะที่ร่วมงานค่ะ
ค่ะ